ยังไม่เปิดยังไม่จ่ายครับพักพลลองทางซ้าย ย คานสนั่นเลยครับ เนโต้เนโต้ไหลต่อมาที่เวโรดเอาครับเวโรดโยกเวโรดมายิงไปขวา คุณเนโต้เชื่อมตรงกลาง ซ้ายโต้ยิงโอ้ย ได้ยิงครับติดบล็อกประตูครับว่านิดยิงหรือเปล่าฝากตอดต่อแล้วติดบล็อก ตอดวรเชษฐ์สักกวินคันหนึ่งแตะเทิร์นยิงเจอแก้ได้แล้วครับแล้วเปิดฝากมาที่เนโต้ตอกสั้นมาดูครับปีนวัดเปิดเจอกระตุกหลบครับเฟิร์สตอดฟืดโอ้โหไปเวิร์ดเคมาเชื่อมเปิดเป็นการซ้ายมาพักกระบวนเป็นสวยยิงไม่ได้ครับ ต้องชมปีกซ้ายครับทำให้คาเซนเตอร์ครับ ยิงยัดแล้วครับแล้วโอ้ย เรียบร้อย โอ้โห สุทธิพงษ์ลาพรหน้าเป้าจากประภาคาร นัมเบอร์ยี่สิบสอง ทำให้แคเซนเตอร์ฝากต่อหน้ากรอบเปิดแล้วตั้งโอ้ บอลออกไปแล้วครับเน่เน่ให้นุยนุยวิ่งวิ่งเป้าขึ้นเชิดยิงโอ้ย นี่ครับเจอกับรักบันเกิดสิทธิโชคสองแอสซิสต์หนึ่งประตูเอาครับเนโต้ เปิดตั้งโอ้โหเรียบร้อย ยิงทุกนัดมันทุกเน็ตอดีตนักเตะบางกอกการ์ดบีจีกระต่ายแก้วเจ้าหนุ่ยนั่นเองครับเบอร์สิบสี่สราวุธมาสุขสัมผัสแรกครับอันแต่ยิง ซีซั่นหน้าครับ บอลเจ็ดคนยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งภาคตะวันออกครับแชมป์รับห้าแสนบาท เธอและยิง และหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรก หันหลังให้ประตูยังยิงไม่ได้เปลี่ยนแกนปาติดบล็อกในโต้ทอนในโต้ทอนได้ขึ้น ในโต้ให้ ปังโอ้โห ข่าวดีครับ ประภาคารครับ มีเงินอาชีพมาแล้วครับมาเรียบร้อยไปได้ โอกาสทองฝังเพชร ทางทำเบคาเซ็นเตอร์ทำหมูหกประภาคารก็ทำหมูหกครับหนุ่ยโยกจบอย่างไรจุดโทษหรือเปล่าเนโต้เนโต้หันหลังให้ยิงไม่ได้ซ้ายโอ้ยและทุบออกมาได้ก็โหเนโต้วัดคำเร็วขึ้นมาให้มาเวโดดขึ้นหนุ่ยโยก เวโรเรียบร้อย หนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ จากเบอร์สิบสี่ครับจะหนุ่ยครับสราวุธมาสุข ประตูที่สองจากปีกขวาเวโรจน์ ทันเมฆคาเซ็นเตอร์ ประภาคารเบอร์สี่ครับหาจังหวะออกครับ โทษวรเชษฐ์ครับบำเพ็ญกิติกุลเค ขึ้นจับไรปังเรียบร้อย โอ้โหสองสองจนได้ครับใครยิงยานเดินยิงเย้ย ครับตุยขึ้น แหวก ย่อให้หลุดฟอดจะวะยิงปังเย้ย เรียบร้อยจนได้ ใครยิงยกมือครับใครยิงครับ เป็นนิติกรเพ่งสวัสดิ์หกสิบหกออกใช่ไหมทีมอะไรเอ่ยช่วยบอกด้วย หนุ่ยครับสรุปมาสุขให้ ยิงเย้ยเรียบร้อย หนึ่งประตูสองแอสซิสต์ ปากน้ำ ซ้ายโค้งโอ้โห โค้งทิ้งได้โอ้โหจะหนุ่ยเอาครับฝากต่อบังแวยิง เฟิร์สจักรยุทธ์ให้มาดิแค่จับเทิร์นปังเยยติดเซฟ ซ้ายเยยปังเปียงโอ้โห แม่นเสาครับหาตัวเชื่อมแทงตรงกลางให้เคจิตติจับบอลยาวไหล โตยิงโอ้โห วันลบเปิดแล้ว หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห ปัง ติดเซฟ เปี้ยงโอ้โห ปังเรียบร้อย ปังติดเซฟ ปังเรียบร้อย ปังติดเซฟ ได้เปรียบก่อนครับบาบาคารครับ ยังเป็นอาถรรพ์อยู่ครับ บาบาคารตัดเชือกครั้งที่แล้วก็พ่าย ชิงที่สาม